เห่ถามเป็นอะไรกัน คู่จิ้นดังควงกันเต่งผีจู่ๆฮาโลวีนก็หวานฉ่ำซะงั้น ทำเอาเรือจิ้นกระพือแรงอีกครั้งเมื่อล่าสุด โฟสกลรัตน์และอาร์ม ดับเบิลยู ซี ควงคู่กันมาเต่งตังเป็นผีคู่รักทำวันฮาโลวีนหวานฉ่ำไม่แคร์สื่อสุดๆ โดยโฟได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับที่เห่เข้ามาจิ้นกันเพียบแถมยังถามด้วยว่าสรุปแล้วเป็นอะไรกัน เปิดตัวเมื่อไหร่รอเฮได้เลย คอมเมนต์จากแฟนคลับ รักแน่นอนนครน่ารักอาร์มโฟ แกกไม่กลัวแต่เขินจิ้นไม่ไหวละ โอ้ยดีเกินนะฟินสมองไหล ชาวเน็ตอย่างฉันตุยแล้ว จัดเต็มทุกเทศกาล สมการรอคอย